คอมซกคอมซจุ่มจีสิเวียนแย่เด้อแซ่บหลเแซ่บหลเหลมาสวบัตินเมาเรือง่นีเด้อใครมาสวบตนเกศราได้กินบ้าเป็น้สาวเร่ไ บรรยายเนะี่ยหมัดพุ่มใหม่กำลังขดเลยแซ่บเมือนี้เขาสีแยกแจ๋วเนาะแจ๋วเขาแยงพอมีเด็กน้อยน้ถ้าอยากได้เพลทก็ใส่หมดเลยไปมีเด็กน้อยมาน้ำเขาต้องแยแงเดรสโซ่เดรสโแต่ว่าน้ำสุกน้ำสุกเดียวมันบริเพ็จเนาะสบายดีทุกคนเด้อยามแรง กินปิงจีนถุงจีนนำกันเดินทางปิงจีนสวีเดแยกสมันแอคเขตตอนนี้ประมาณประมาณจังโมงเลยหกโมงเนาะพาบรรยากาศท่องท้านคนก็เริ่มมาแล้วเริ่มโมนโนนกันเด้อเฮตัวอแล้วเย็บผ้านี่คือนี่เด้อตรนหนักวงเวียนใหญ่เลยพาบรรยากาศพาบรรยากาศตะแลง สงงีสุแต่งามเหมาะสีมันงามสีมันสีมันพ่นเด้เขียวใหม่ในหนึน่งเหมาะใหม่หนหนึ่งสีมันพ่นใหม่ใหม่นหนึง่ <c oughs> งเทาเออสีดำๆลยเ <c oughs> นลูกค้าก็มีแต่ง,งามได้ <c oughs> ไอเ,ดเอาไปส่งอยู่ววอจแก้วเืนเก่าเดิม <c oughs> ปิงกีเนะเฮ เอาทากัางแล้วหร,รือผู้หงเขาไปส่งอยแล้วเลาต้มแก้วเอามีใส่งาเออใส่ผักบัวบอะไรกับงาเนาะเออลูเป็นมแบบอะไรต้นตำเป็นอย่างมันอยู่คณะนี่ก็เจอจุ่มเนาะมือนี้ฮัสิมากินจุ่มห่านตีงจีนสิบเอ็ดแห่งน้ำสุกน้ำสุกมีแต่น้ำสุกเดียวเด้อ,อมือนี้เจพามาเลี้ยง จมอโหลดเจวะไปหลดบนมือนี่เื่งจุ่มพนเรียกมาน่าขึ้ไหมละอยจับรุดเด้ออะังขึ้นถอยเยอะบ่อ่บ่อเพล่อนร้บ่ว่แยกถอยไปถอยมันเพราะว่าอันนั้บ่อลงมืดก็ได้ที่อะวะอาลงเถือนล้านะ ผดผดผดอกาก่อนปาปาแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บแป๊บนไรนจะมันกด่ะวันนี้มันกินเป็นเด็กเสือำค่ะกินน้ำหวดอานหมูเมาหลเอาเห็นบรองภพบรรยากาศยามแรงบรรยากาศดีดีมาเด้อมาเด้อมาเด้อ คนมาโหลดพาหลอ่อเบิดมือ,อน,นี่หมื่นสิพาไปหล่ออีกได้มือ่อนนี่ค่ะไปโดมคามอีกได้มือ่อนนี่คนน่ะ <laughs> มีสมาชิกใหม่ไปหน้าเมีย <laughs> <laughs> อืม เเดี๋ยวบิมาเายอมกันเาเดี๋ยวพี่มเ็ด่นยอมนเนยอนะยอมมมขาดขาดอยู่ในข่าวเลยนะ ไปเบียงเลยปลากินหอมเลยบรรยากาศยามแรงเด้อบรรยากาศยามแรงเด้อนี่ส่งล้วอ่ะพอมซึกพอมซึกจุ่มจีบสิเวียนแย่เด้อแซ่บหลายแซ่บหลายไปมาสวัสดิเกตต้องมาเดือนฮานี่เด้อใช่ปะไปมาสวัสดิเกตาได้กินแบบเป็นกำลังสาว ตอนนี้เฮากระสีจะจบคลิปเนาะในรายการอย่าลืมกดไลค์กดซร์ไว้เด้อเจอกันอีกหน้าบ๊ายบาย